ไม่สูงค่ะพี่น้องค่ะไม่สูงพี่น้องทั้งสี่ค่ะเนาะไม่สูงค่ะเนาะนี่ครับมาพบทบกับข้าวสไตล์เรากินตองค่ะเนาะ กินหมักมันบักเซอรี่ลูกเซอรี่ลอยค่ะมาฮะเนี่ยอร่อยมากๆกลางวันแดดไม่ฮ้อนๆใช่ไหมฮะเนาะ สุดยอดค่ะอร่อยมากๆค่ะมาค่ะกินจ้อมกันนะฮะเนาะ นี่นะหมักมันจะไหนนะลูกไหนจะไหนมันจะในมันจะนุ่มๆค่ะเนาะมันจะไม่กรอบถ้าสมมุติว่าเขาเก็บมาใหม่ๆมันจะกรอบๆอยู่แต่ว่าถ้าไว้สักวันสองวันมันจะนุ่มๆค่ะเนาะ เวลาเราจะกินหรือยังไงอ่ะเขาต้องนวดให้มัน ให้มันนุ่มๆเห็นก็กินฮะเนาะ มันจะมีหลายเมียว หมักมันมีหลายแบบครับ ในมันจะเป็นสีม่วงก็มี เอาปะ อ่า หวานนะคะเนาะ นี่ฮะหมักมัน กลางวันแดดไม่ไม่ฮ้อนมันไหนเข้มนะฮะเนาะ ที่ลูกมันใหญ่ๆจะไหนถ้าเป็นบักมันพันในลูกใหญ่ๆจะไหนถึงมันจะเขียวจะไหนก็มันจะขมฮะนะมันฝาดขมฮะเนาะถึงแม้ว่ามันจะเขียว ก็ผ่านขมเนี่ย เวลาเขาจะกิน เขาเดี๋ยวมานวดให้ไหนให้มันนิ่มๆก่อนเนาะ นิ่มๆก่อนจะมันจะหวานมีรสชาติหวานมาแทงอีกหนึ่งเนาะเจียมมาแทงอีกหนึ่งฮะ เนี่ย แหลดไม่ไม่ฮ้อนๆมาได้อาโลหวานหวานนะฮะนะเนี่ยนะนี่ฮะ มันเดี๋ยวมีสองเมียวหลายสายพันธุ์อยู่อันเป็นอันหวยเล็กๆก็มีหวยใหญ่ๆก็มีในเนี่ยเป็นสีแดงแต่ว่าสีแดงนั้นยังไปถึงฮะเนาะเพราะสีแดงแทงอินเดียมาฮะนะเดี๋ยวเนี่ยจะเป็นตัวไหนก่อนเนาะเนี่ยจะกินที่ไหนก็ได้ฮะ พอเขา กินข้าวนวดให้มันนุ่มๆมาเนี่ย รสชาติมันจะเหมือนอย่างบางมวนบางมวนหรือว่าลูกท้อนะฮะเนาะเนี่ยเนาะเนี่ย ชมเกินพอดีพอดีฮะเนาะ ต้องกับเกลืออะไรเพราะว่าคนมักชมจัดๆได้เนาะ มาชูกันเนาะ อ่า ตอนตามมึงมัน หวานเต้หวานบะเนี่ยฮะเนาะพอสนใจก็ ใจก็อะไรก็เซฟมันป้าหาน้องปีกูก็เนาะเหมือนสูงตั้งเสียงเขาว่ามาเฮ็ดคลิปให้ในเรื่องนี้พี่น้องน้องเปียเขาเนาะ น้ำนะฮะเดี๋ยวไปปอกนะกินน้ำก่อนเนาะ แล้วก็จิบน้ำเย็นๆบ้านน้ำแข็งใส่ให้ก๊อกจะไหนอาเข้มนะฮะนะ สุดยอดเลยค่ะไม่สูงค่ะ